สวัสดีค่ะ Blessing ให้ไพ่นำทางนะคะ ดวงรายสัปดาห์นะคะ สัปดาห์นี้วันที่ 20 ถึงวันที่ 26 คนที่เกิดวันเสาร์นะคะ นี่คือไพ่ประจำตัวของคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ เทพเสาร์ นะเรามาดูกันนะคะ การงาน การเงิน ความรักจะเป็นอย่างไรนะคะ ขอให้ไพ่พรหมญาณอวยพรอวยชัยคนที่เกิดวันเสาร์ด้วยนะคะ ขอให้ไพ่ ออกมาแม่นยำนะคะ ดวงรายสัปดาห์วันที่ 20-26 พฤษภาคมนะคะ ดวงการงานจะเป็นอย่างไร ขอไพ่พรหมญาณนำทางด้วยนะคะ ไพ่ใบแรก ไพ่ใบแรกนะคะ พระรามแผงซ้อนการงานมีการตัดสินใจ มีความชัดเจนมากขึ้น หรือว่าสัปดาห์นี้น่าจะมีอะไรที่แบบ คุณได้ตัดสินใจนะคะ มีความลังเลอยู่นิดๆ แต่ว่าก็น่าจะตัดสินใจได้ในสัปดาห์นี้นะคะไพ่ใบที่2พระโคนนทิ มีเหนื่อยอยู่เหมือนกันเนาะแอบเหนื่อยเกี่ยวกับการเดินทางโดดเด่นเนาะ แล้วก็เหนื่อย ทำทุ่มเทกับการงานอยู่เหมือนกันเนาะไพ่ใบที่3เทพพฤหัสบดี การเดินทางโดดเด่น การศึกษาต่อนะคะหลายๆคนอาจจะตัดสินใจเรียนรู้เพิ่มเติม ในศาสตร์เฉพาะทางก็เป็นไปได้นะคะ ใครที่เป็นหมอดูหรือเกี่ยวกับเยียวยารักษาจิตวิญญาณนี่ก็โดดเด่นมากในสัปดาห์นี้นะคะ ก็ถ้าทำในอันนี้ถ้าทำอะไรแนวนี้ก็มีความสำเร็จอยู่เหมือนกันนะคะ หรือคุณจะตัดสินใจเลือกมีเกณฑ์ที่จะแบบศึกษาต่อพูดไปแล้วเนาะ <laughs> พูดไปตั้งแต่ต้นแล้วเอาอีกนิดนึงกันย้ำแล้วกันนะมีการตัดสินใจแบบอยากศึกษาต่อเฉพาะทางหรือศึกษาต่อในระดับขั้นที่สูงขึ้นนะคะ ช่วงสัปดาห์นี้คุณอาจจะเป็นแบบ มีคนนับหน้าถือตาหรือให้ความเคารพคุณมากขึ้นนะคะคุณดูมีเหตุและผล คุณดูมีเป็นผู้ใหญ่อะ ไพ่ใบใต้สำรับนะคะ ความไม่เที่ยง แต่ว่าถ้าเราพูดถึงการงานก็ยังไม่แน่ไม่นอนอยู่เนาะ คนที่รองงานอยู่ก็ เหมือนงานยังไม่ มั่นคงอ่ะ มันยังมีความเอาแน่เอานอนไม่ได้ หรือมีความไม่เสถียร มีความต้องตัดสินใจ มีความสับสนอยู่ในนั้นนะคะ หรือมีเกณฑ์เดินทางนะคะ หรืออะไรที่คุณรอคอย หรืองานที่รออยู่ ตำแหน่งที่รออยู่ มันยังไม่ชัดเจนนะคะ มันมีบางอย่าง คือด้วยความที่ความไม่เที่ยงขึ้น 50-50 เนี่ย ออกแนวเหมือนแบบไม่ชัดเจนนะคะ แม่หมอจะบอกว่าออกแนวไม่ชัดเจน ออกแนวลักษณะเหมือนกำลังอยู่ในช่วง ตัดสินใจ อยู่ในช่วงของการเล็ง อยู่ในช่วงของการที่ ไม่แน่ใจนะคะ ประมาณนี้เนาะ ก็ บางงานเนี่ยจริงๆมันอาจจะเกี่ยวกับด้วยว่า ถ้าจะได้มามันจะต้องเหมือนแบบใช้ความพยายามสูงมากถึงจะได้ในสัปดาห์นี้มันไม่ได้ง่ายอ่ะ ถ้าคือลักษณะเหมือนแบบ มันต้องใช้ทั้งความรู้ทั้งความพยายามทั้งการทุ่มเทอ่ะ ถึงจะได้ตำแหน่งหรือจะได้งานประมาณนี้เลยนะคะสัปดาห์นี้ค่อนข้างเหนื่อยของคนที่เกิดวันเสาร์ นะคะอันต่อไปเรามาดูการเงินกันดีกว่านะคะการเงินการงานรู้สึกเหมือนแบบ มันไม่แน่นอนนะคะ เหมือนแบบเอ๊ะเหมือนจะได้ก็ไม่ได้หรือบางครั้งบางข่าวเหมือนจะไม่ได้ก็ได้ซะงั้นก็เป็นไปได้นะคะใบแรกของการเงินนะคะ ว้าวการเงินพระพิฆเนศทรงหนูนะคะความสำเร็จครอบครัวที่อบอุ่นความรักของครอบครัวการอยู่เป็นครอบครัวใหญ่หรืออยู่เป็นกลุ่มนะคะ มีเกณฑ์ที่คุณจะได้โอกาสที่จะได้งานได้เงินนะคะ มีโอกาสของการเงินเข้ามาอยู่นะ แต่ว่าก็ต้องอดออมนะต้องประหยัดด้วยนะคะ ต้องใช้เงินแบบ ไม่สุรุ่ยสุร่ายอ่ะแล้วจะดี ไพ่ใบที่2กามเทพโอ้โหกามเทพคือความอดออมเหมือนกันนะคะคือแบบ ไพ่2ใบนี้ออกแนวไปในทางครอบครัวนะคะคือแบบ เงินแบบมาดูแลครอบครัวจุนครอบครัวหรือช่วงนี้ต้องประหยัดเพราะว่าค่าใช้จ่ายของครอบครัวมันก็ค่อนข้าง มีอยู่เหมือนกันนะคะแบบหลายบาทเข้ามาอะไรประมาณนี้เหมือนแบบ มันยังไม่ค่อยเสถียรเกี่ยวกับการเงินก็ต้องคอยระมัดระวังเพื่อ ความ สุขของครอบครัว ไพ่ใบสุดท้ายนะคะพญาครุฑกับนางกากีแต่คุณจะมีผู้ใหญ่คอยดูแลคอยหนุนนำหรือแม้แต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคอยดูแลคุณในเรื่องการเงินนะคะไม่ต้องห่วงเลยจริงๆการเงิน ก็ไปได้เรื่อยๆนะคะไม่ถึงกับโอ้โหย่ำแย่ขนาดนั้นเพราะดูท่าแล้วน่าจะมีโอกาสดีๆหรือว่า มีคนมาหนุนนำหรือช่วยเหลือคุณในเรื่องการเงินนะคะไพ่ใต้สำรับโมลานะคะโมลาคือการก็คือให้ระมัดระวังการถูกหลอกถูกโกงโดนหักหลังขโมยขโจรหรือเงินหายของหายนะคะหรือมีคนมาเบียดเบียนเรื่องการเงินให้ระมัดระวังตรงนี้ด้วยนะคะช่วงนี้อย่าไปค้ำประกันใครหรือให้เงินใครยืมนะคะสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์เพราะว่ามีเกณฑ์ที่จะถูกโกงค่อนข้าง มากนะคะมีคนคอยที่จะแบบ เบียดเบียนคุณเรื่องการเงินเพราะฉะนั้นถ้าช่วงนี้มีเงินหรือมีโอกาสการเงินเข้ามาก็ไม่ต้องบอกใครนะเก็บเอาไว้เพราะว่าถ้ามีคนรู้ ก็จะเข้ามาวุ่นวายหรือมาขอความช่วยเหลือหรือมาเบียดเบียนเรื่องการเงินนะคะส่วนเวลาไปไหนมาไหนก็ดูแลกระโปรงกระเป๋าดีๆนะคะมีเกณฑ์ที่จะแบบขโมยขโจรหรือหายได้นะคะอ่ะต่อไปความรัก ความรักจะเป็นอย่างไรนะคะ คนที่เกิดวันเสาร์สัปดาห์นี้นะคะ 20-26 พฤษภาคมความรักจะเป็นอย่างไรนะคะ ขอไพ่พรหมญาณนะคะ อวยพรอวยชัยนะคะนำทางคนที่เกิดวันเสาร์ด้วยนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ โอ้โห ไพ่พระโคนนทินะคะ ขึ้นมาตอกย้ำถึงความแบบ บางทีมันมีความเหนื่อยในความสัมพันธ์ ต้องคอยแบบ สอดส่องดูแลหรือทุ่มเทให้กับครอบครัว มันก็เลยมีความรู้สึกเหมือนเหนื่อยเนาะ ไพ่ใบที่2นะคะ พานบุญจับนางมโนลาเหมือนก็ยังมีความติดขัด หรือมีปัญหากันอยู่ในความสัมพันธ์นะคะ มีเกณฑ์ ถ้าคนมีคู่อยู่แล้วเนี่ยมีเกณฑ์เหมือนมีปัญหาบางอย่างที่มันยังทำไม่ได้ยัง คือมันทำอะไรไม่ได้อะปัญหานั้นนะคะยังแก้ไข ไม่ได้นะคะก็ยังต้องเหนื่อยหรือยังต้อง ประคับประคองกันไปนะคะไพ่ใบที่3นะคะ พระพิรุณต้องรอเวลาเนาะทุกอย่างต้องรอโอกาสรอจังหวะรอเวลาถึงจะผ่านพ้นไปได้นะคะต้องใช้เวลานิดนึงสำหรับคู่ที่มีปัญหานะคะส่วนคู่ที่ไม่มีปัญหาก็ ใช้เหตุและผลในการคุยกันใจเย็นๆนะคะ คือจริงๆแล้วดูจาก3ไพ่เนี่ยมันออกแนวรู้สึกเหมือนมีปัญหาในใครหลายๆคนนะคะ อ่านยากที่จะไม่มีปัญหานะคะเพราะว่ามันไพ่มีปัญหาขึ้นอะไพ่มันเหนื่อยนะคะ จะอ่านแบบนี้แล้วกันว่าคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ ก็ให้ใจเย็นๆนะคะให้ใจเย็นๆใช้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ไหนของความสัมพันธ์นะคะเพราะว่ามันน่าจะมีเรื่องที่แบบรู้สึกเหนื่อยรู้สึกเหมือนแบบทำอะไรไม่ได้นะคะส่วนคนโสดนะคะคนโสดแนะนำให้ <laughs> ใช้เวลาเหมือนกันนะคะคนโสดให้ใช้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์เนาะเอาเดี๋ยวขอไพ่นี้หน่อยขงเบ้ง ขงเบ้งคือการวางแผนการจัดการนะคะการวางแผนชีวิตการวางแผนครอบครัวนะคะก็วางแผนใช้เหตุและผลใช้สติใช้ปัญญานะคะถึงจะผ่านพ้นไปได้กับอุปสรรคและปัญหาสำหรับคนที่มีคู่นะคะส่วนคนโสดก็ใช้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ถ้าใครเข้ามาก็ ถ้ามันเหนื่อยก็ไม่ต้องยังไงมันยากเนาะที่จะแบบ แต่จริงๆถ้าเกิดเข้ามาแล้วยังไม่มีความผูกพันเนี่ยมันก็สามารถที่จะแบบ ใช้เวลาหรือตัดไปได้แต่ทีเนี้ยมันมีประเด็นอาจจะมีคนเก่าย้อนกลับเข้ามามันเลยทำให้คุณตัดสินใจยากก็ปล่อยเวลานะคะให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ถ้าเป็นคนเก่าถ้าเป็นคนใหม่แนะนำให้โสดต่อไปก่อนหรือว่าก็คุยได้นะคะแต่อย่าเพิ่งตัดสินใจนะคะเพราะว่ารู้สึกว่ามันมีความเหนื่อยเข้ามาหรืออาจจะเกี่ยวด้วยว่า เป็นความรักระยะทางระยะไกลก็เป็นไปได้สำหรับในใครบางคู่บางคนนะคะ มีเกณฑ์ที่จะเจอจากการออนไลน์และการเดินทางนะคะสำหรับคนโสดเนาะและ คนเก่าย้อนกลับเข้ามานะคะประมาณนี้นะคะสำหรับความรักของคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ และนี่คือดวงรายสัปดาห์นะคะ ก็ฝากติดตามกันด้วยแล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะ